ที่สถานีควบคุมไฟป่าภูกระดึง ตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 8 ขอนแก่น จัดโครงการฝึกอบรม หลักสูตรเครือข่ายการแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควันระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2560 โดยมีนายชัชพงษ์ อาจแก้ว นายอำเภอภูกระดึง เป็นประธานพิธีเปิด นายกิตติศักดิ์ สนิทไทย ผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 8 ขอนแก่นกล่าวว่า ไฟป่าเป็นปัญหาสำคัญที่สร้างความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ยังเกิดผลกระทบต่อสังคม และคุณภาพชีวิตของประชาชน ซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยสาเหตุของไฟป่าส่วนใหญ่เกิดจากมนุษย์แทบทั้งสิ้น ทั้งที่ตั้งใจและรู้เท่าไม่ถึงการ การจัดโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อทบทวนและเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับปัญหาไฟป่า การควบคุมไฟป่าให้แก่เครือข่ายการแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ในพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าในท้องที่อำเภอภูกระดึง เพื่อเสริมสร้างบทบาทเครือข่ายการแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควัน โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมซึ่งเป็นสมาชิกเครือข่ายการแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควันจาก 16 หมู่บ้านที่อยู่รอบอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจำนวน 100 คน นายอดิศร เหมทานนท์หัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าภูกระดึงจังหวัดเลยกล่าวว่า
ของ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและ
การแก้ปัญหาไฟป่าโดยหน่วยงานราชการเพียงอย่างเดียว
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับโดยการ
ไม่สามารถทำให้ปัญหาลดลงได้ในเวลาอันรวดเร็ว ดังนั้นการแก้ปัญหาไฟป่าอย่างยั่งยืนและมีประสิทธิภาพมากที่สุด ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในลักษณะของเครือข่ายประชาชน โดยเฉพาะที่อยู่ในพื้นที่รอบอุทยานแห่งชาติภูกระดึง ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ ทั้งนี้จากสถิติการเกิดไฟป่าในเขตอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเมื่อปลายปี 2558 ถึง 2559 มีจำนวนทั้งสิ้น 97 ครั้ง พื้นที่ป่าได้รับความเสียหายจำนวน 3,484 ไร่ สถานการณ์ในปีนี้คาดว่ามีความรุนแรงน้อยลง เนื่องจากเชื้อเพลิงที่สะสมมานานมีปริมาณน้อยกว่าปีที่แล้ว ประกอบกับประชาชนในพื้นที่มีความรู้ความเข้าใจ และมีจิตสำนึกให้ความร่วมมือในการป้องกันดูแลรักษาการเกิดไฟป่าเป็นอย่างดี
ใช้ครอบนะครับ เกียร์ดึงเชื้อเพลิงออกมาครับ แล้วก็ใช้